สนับสนุนโดย แอดไวมากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน วันนี้เรามาดูการ battle กันระหว่างกล้องคู่ iPhone 7 Plus และ Huawei P9 เปรียบเทียบรูปภาพจากกล้องคู่ทั้ง 2 แบรนด์นะครับ โดยการทดสอบประสิทธิภาพในครั้งนี้จาก tester ใช้ชื่อว่า Admitter Powerful โดยได้ใช้กล้อง Huawei P9 และ iPhone 7 Plus มาทดสอบการถ่ายภาพในครั้งนี้ ซึ่งทาง Apple เพิ่งได้มีการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็น iOS 10.1 โดยเพิ่มฟีเจอร์ที่เรียกว่าโหมด Portrait โดยการทดสอบในครั้งนี้เป็นการทดสอบในที่สาธารณะนะฮะ โดยใช้แสงจากธรรมชาติโดยตรง ทำการถ่ายภาพจากตำแหน่งและจุดยืนเดียวกันเพื่อให้ได้ภาพที่ใกล้เคียงกันที่สุด เพื่อจะได้วัดประสิทธิภาพของกล้องทั้งสองได้อย่างเที่ยงตรง รวมถึงใช้ซอฟต์แวร์ถ่ายภาพเดิมที่มากับตัวกล้อง โดยภาพแรกเป็นการถ่ายครึ่งตัวที่คนทั่วๆไปนิยมถ่ายกันในมุมนี้ จะสังเกตได้ว่าฉากหลังถูกเบลอโดยสมบูรณ์ราวกับถูกถ่ายจากกล้อง DSLR กันเลยทีเดียว โดยจะแตกต่างกันเพียงแค่โทนสีของกล้องทั้งสองตัวที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเป็นเอกลักษณ์ ส่วนภาพต่อมานะครับ ข้อแตกต่างแรกจะเป็นในส่วนของมุมมองกล้อง โดย Huawei P9 จะมีมุมมองที่มากกว่า ข้อดีของกล้องที่มุมภาพกว้างกว่าก็คือเมื่อเวลาถ่ายภาพจะทำให้หน้าดูเรียวเล็กลง และเป็นที่ถูกใจของสาวๆแน่นอน ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือกล้อง iPhone 7 Plus ลองสังเกตที่ขอบของตัวในแบบ จะเห็นได้ชัดว่าขอบจะมีความเนียนน้อยกว่ากล้องของ Huawei P9 ส่วนภาพนี้ครับจะเป็นการแยกแยะระหว่างฉากหน้าและฉากหลังเมื่อถ่ายภาพวัตถุที่ซับซ้อน จะเห็นได้ชัดเลยว่ากล้องของ iPhone 7 Plus มีซอฟต์แวร์ในการประมวลผลภาพที่ฉลาดกว่า สามารถแยกแยะขอบวัตถุที่ผู้ถ่ายต้องการนำเสนอได้เกือบ 100% ซึ่งต่างจาก Huawei P9 อย่างเห็นได้ชัด ส่วนภาพที่ 4 ภาพสุดท้ายนะฮะผลลัพธ์ออกมาไม่ต่างกับภาพที่ 3 มากนัก โดยทาง P9 ถ่ายภาพออกมาดูเหมือนในลักษณะของ Tilt Shift ซึ่งดูไม่ค่อยเนียนเท่าไรนัก เมื่อเทียบกับวัตถุที่เป็นแนวยาว อาจจะเป็นเพราะมีมุมมองกล้องที่กว้างกว่า iPhone 7 นะครับทำให้ภาพออกมาดูแปลกๆ ส่วน iPhone 7 Plus มีซอฟต์แวร์ที่ฉลาดสามารถวิเคราะห์วัตถุที่ผู้ถ่ายตั้งใจที่จะถ่ายออกมาได้ดีกว่า และเพื่อนๆว่าอย่างไรกันบ้างกับภาพชุดนี้ครับ กด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube แล้วเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนิดหนึ่ง สวัสดีครับ